สวัสดีจ้า แนนเองค่ะ คุณคุณไหมสวัสดี คุณคุณเนาะ อ่ะ หลังจากที่แนนทำคลิปปูกระเบื้องไวนิลลายไม้ไปก็มีเพื่อนๆสนใจทักเข้ามาเยอะแยะมากมายเลย เข้ามาถามนู่นนี่นั่น แนนก็เลยจะมาสรุปตอบให้ในคลิปนี้นะคะ ว่าเกี่ยวกับการปูปูพื้นด้วยพื้นไวนิลลายไม้เป็นยังไงนะคะ อืม ก็คือเริ่มจากประเภทของกระเบื้องก่อนนะคะ คะแนนขอเรียกว่ากระเบื้องนะ จริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ จริงๆแล้วเขาเรียกว่ากระเบื้องพื้นไวนิลลายไม้ เอส พี ซี คลิกล็อก คือชื่อมันยาว ขอเรียกว่าเป็นกระเบื้องละกัน มันจะมีอยู่สองประเภทนะคะ มันจะเป็นประเภท แอล วี ที กับ เอส พี ซี แอล วี ที แอล วี ที จะเป็นประเภทนิ่มให้ตัวได้ นะคะ สามารถแบบปูกับพื้นที่ต้องใช้แบบรับน้ำหนักเยอะๆ อย่างเช่นรถเข็นเข็นผ่านอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า ตรงขอบลิ้นเขาอะค่ะ ตรงเนี้ย อืม ตรงขอบลิ้นอย่างเงี้ย มันจะไม่แตกไม่หักนะคะ มันสามารถให้ตัวได้ ส่วน เอส พี ซี เนี่ย ก็อย่างที่แนนใช้เลย ก็คือเป็นแบบนี้ เป็นแบบแข็ง เป็นผงหิน ไม่สามารถให้ตัวได้ ขอบลิ้นอะไรนี่คือตายตัวทั้งหมดนะคะ แตกค่อนข้างแตกง่าย เอางี้ดีกว่า อืม แต่ว่า ข้อดีของ เอส พี ซี ก็คือ อ่า มันหาง่ายนะคะ ตามท้องตลาด แล้วก็ราคาถูกกว่า แอล วี ที คุณสมบัติสองตัวนี้เหมือนกันค่ะ ก็คือ อ่า กันน้ำ กันปวก ไม่ลามไฟนะคะ อืม เหมือนกันเลย แล้วก็ลายสวย เป็นให้ผิวสัมผัสที่เป็นลายไม้อะค่ะ เวลา แนนรู้สึกว่าเวลาเดินไปอะ เออ แล้วมันดูแบบ เท้าเรามันไม่หนึบๆ เหมือนพื้นกระเบื้องในห้องอะ เออ มันดูลื่นๆ แบบเออสบายเท้าดีชอบ <laughs> ก็แค่นั้น แล้วก็ แอล วี ที ราคาสูงกว่า หายากนะคะ ตามท้องตลาดค่อนข้างราคาสูงกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แอล วี ที จะเหมาะกับพื้นที่ อ่า อาจจะไม่ได้เรียบเสมอกันมากนักนะคะ เพราะว่า เพราะว่าน้องเขาสามารถให้ตัวได้นะคะ ก็จะเหมาะกับพื้นแบบนั้นมากกว่าเนาะ แล้วก็ แนนขอแตะออกมาอีกนิดนึงก็คือ กระเบื้องยางลายไม้แบบนี้ค่ะ มันจะมีทั้งแบบที่เป็นคลิกล็อก แบบที่มีกาวในตัว แล้วก็แบบที่ต้องทากาวนะคะ ราคาก็จะลดหลั่นลงไป คลิกล็อกก็จะแพงหน่อย ที่แบบมีกาวในตัวที่ลอกสกอตเทปแปะได้เลย อันนั้นก็จะถูกหน่อยประมาณ สองร้อย กว่าบาท แล้วก็แบบที่ทากาวก็อาจจะตกอยู่ที่ประมาณ ร้อย กว่าบาท ส่วนแบบที่แนนเลือกใช้มาเนี่ยค่ะ แบบคลิกล็อก มีลิ้นแบบนี้ อืม อยู่ที่ประมาณ ตารางเมตรละ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อย หรือ หรือแบบคุณภาพดีๆก็พันกว่าก็มีนะคะ อืม ใช่ <coughs> แล้วก็ กระเบื้องแบบคลิกล็อกแนนขอพูดสั้นๆว่ากระเบื้องเลยเนาะก็ <laughs> กระเบื้องเลยเนาะก็ <laughs> กระเบื้องเลยนะคะ อืม แบบคลิกล็อกอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นคลิกล็อก เขาจะมีลิ้นตามขอบแบบนี้ บนล่างซ้ายขวา คือ จะไม่เหมือนกันเลย ขอบซ้ายขอบขวาขอบบนขอบล่างไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาปูไม่สามารถสลับได้นะคะ สมมุติว่าอ่ะ อันนี้ใช่ไหม เราปูไปทาง ไปทางขวาเนาะ แล้วเราก็สุดขอบตัดตรงนี้ แล้วเราจะเอาแผ่นนี้ไปปูทางซ้าย คือไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าลิ้นตรงเนี้ยน้องไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้น ไม่สามารถนะคะ เวลาปูจะต้องตั้งสติดีๆนิดนึงว่าเฮ้ยแผ่นนี้อยู่ฝั่งไหน แล้วเราจะต้องตัดฝั่งไหน เพราะว่าแนนเองก็ตัดผิดเหมือนกัน ถึงมาบอกได้นะคะ ว่าจะต้องตั้งสติดีๆนิดนึงมี <laughs> เวลาปูนะคะ นี่แหละ ด้วยความที่เราไม่ใช่ช่างอ่ะ เออ ปูไปมันก็จะต้องเรียนรู้กันไปนะคะ เดี๋ยวแนนจะมาคลิกให้ดูว่า ว่าน้องเขาเป็นแบบไหน นี่ อันนี้เป็นแผ่นทางขวา อันนี้เป็นแผ่นทางซ้าย สังเกตก็คือเรา มันจะเป็นลายไม้ที่จะต้องปูไปในทางเดียวกัน คลิกล็อกของเขาก็จะมีอันเนี้ยแผ่นทางซ้ายจะสั้นหน่อย แผ่นทางขวาจะยาวหน่อย เวลาปูไปก็คลิกเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ แล้วเขาก็จะแนบสนิทแทบไม่เห็นร่องเลยเห็นปะเนี่ย เออ เนี่ยแหละคือ คือ คือปูลงล็อกแล้ว แต่ถ้าหากว่าเขาไม่ลงล็อกอะค่ะ เขาจะง้างอยู่แบบนี้ เขาจะแบบ เพเยอะเพเยอะอยู่แบบเนี้ย นั่นคือเขาไม่ลงล็อกนะคะ ถ้าเขาไม่ลงล็อก ห้ามฝืนกดลงไปเด็ดขาด เพราะไม่งั้นน่ะ ลิ้นมันจะหัก มันจะแตก แล้วประสิทธิภาพในการกันน้ำอะค่ะ มันก็จะไม่ดีแน่ๆนะคะ เพราะฉะนั้น เวลาปูใจเย็นๆ ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆลงล็อกไป เพราะว่า <coughs> ที่แนนปูอะ อ่า บางทีกดหัว หางเด้งออก กดหางหัวเด้งออก กดซ้ายขวาหลุด กดขวาซ้ายหลุด อะไรเงี้ยค่ะ ต้องใจเย็นมากๆ นอกจากใช้แรงมีสติ แล้วก็ต้องควบคุมตัวเองด้วยนะคะ บางทีแบบอยากจะโยนทิ้งเลยเหมือนกันแหละ อืม การปูก่อนที่จะปูนะคะ วัดขนาดห้องให้เรียบร้อย อืม อย่างห้องแนนคือ สองจุดเจ็ด เมตร คูณ สองจุดเจ็ด เมตร ก็จะตกประมาณ เจ็ด ตารางเมตรกว่าๆ กล่องหนึ่งมี สิบสอง แผ่น สามารถปูได้ประมาณ สอง ตารางเมตรนิดๆ สองจุดสอง ตารางเมตร จนถึง สองจุดหก ตารางเมตร แล้วแต่แบบแล้วแต่รุ่นนะคะ ไม่เหมือนกัน ของแนนใช้ สาม กล่อง อืม พอดีเป๊ะเลย เสียไปแล้ว สอง แผ่น อืม ก็คำนวณดีๆนะคะ ก่อนที่จะปูก็จะได้ไม่ต้องซื้อของมาเหลือเยอะเกินนะคะ แล้วก็ ก่อนปูวางลายก่อน เพราะการวางลาย การปูกระเบื้องลายไม้สามารถปูได้หลายลายมาก แล้วแต่เลยว่าเราชอบแบบไหน ปูแบบแรนดอม ปูแบบต่อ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 กันไป ปูแบบสับวาง อย่างนี้ แผ่นแรกแผ่นที่สองแบบสับหว่างตรงกลางอย่างนี้ก็ได้นะคะ คนส่วนมากนิยมจะจะปูแบบนี้ด้วยซ้ำไป แล้วก็ปูแบบขั้นบันไดแนนอะเลือกปูแบบขั้นบันได ยากสุด <laughs> ก็คือแผ่นแรกปูแบบนี้ แผ่นที่สองเริ่มจากตรงนี้ แถวที่สองแถวที่สองเริ่มจากตรงนี้ แล้วก็แถวที่สามตรงนี้อะไรเงี้ย คือแบบเป็นขั้นๆบันไดขึ้นไปนะคะ จนเต็มห้อง อืม advance อยากทำอะไรยาก แล้วก็ร้อง <laughs> ใช่ ก็ประมาณนี้นะคะ อืม วัดห้องวางลาย ก่อนปูจริง ลองโฟม ลองโฟมก็คือช่วยเก็บเสียง เพราะว่า SPC จะเป็นกระเบื้องที่แข็ง เวลาเดินอาจจะมีเสียงนะคะ ก็ต้องลองโฟมก่อนช่วยเก็บเสียง แล้วก็ช่วยปรับพื้นด้วยสำหรับพื้นบ้านใครที่ไม่เรียบนะคะ โฟมก็จะช่วยได้เยอะเลย อืม พอลองโฟมเสร็จแล้วก็ปูเลยตามที่เราวางไว้ ข้อแนะนำสำหรับการปู ปูจนสุดแถวนะคะ ปูจากซ้ายมุมบนไปจนสุดแถวต่อให้เจอเสาก็ต้องปูให้จบ เพราะว่าด้วยความที่เป็นกระเบื้องคลิกล็อกทั้งสี่ด้าน เราไม่สามารถกลับมาใส่เติมไม่ได้เติมทีหลังไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะต้องลงล็อกกันทั้งสี่ด้านมันถึงจะเรียบสนิท เพราะว่าแนนรื้อมาแล้ว <laughs> คือเจอประตูแล้วเว้นไว้ช่องนึงกะว่าเอ้ยปูไปให้เสร็จก่อนแล้วค่อยมาเติมลืมคิดไงตอนนั้นลืมคิด อืม ก็ดีนะปูไปได้แค่ครึ่งห้อง ก็ต้องรื้อใหม่แล้วก็ปูใหม่หมดเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ต้นเลย อืม ก็ประมาณนี้ปูไปจนสุดเจอ เจอขอบเจอมุมตัดให้เรียบร้อย อย่างมุมนะคะ ที่ต้องตัดแบบว่าเล็กๆอย่างเงี้ยเนาะเราก็อ่าวัดแล้วก็กรีดใช้คัตเตอร์กรีดนั่นแหละ เออ แล้วก็ใช้คีมนะคะ ช่วยหัก เพราะว่ามืออย่างเดียวหักไม่ได้แน่นอน มันหนานะคะ สี่มิล ทั้งหนาทั้งแข็งเลย อยากจะบอก อืม ใช่ พอปูจนสุดขอบเต็มห้อง อย่างในคลิปเลยนะคะ แผ่นสุดท้ายคือยากมาก ตัดตามแนวยาว มันจะไม่เหมือนตัดตามแนวขวาง แน่นะเข้าใจว่ากระเบื้องแบบนี้เขาน่าจะแบบตั้งใจให้ตัดตามแนวขวางแหละง่ายๆ คือกรีดลงไปแล้วก็หักเปาะเลย แต่พอเป็นแนวยาวปุ๊บอะมันหักเปาะไม่ได้ค่ะ มันจะต้องแบบใช้แรงกดอะอืม ใช้แรงกดมากกว่าหักตามแนวขวางนะคะ ก็คือต้องต้องหาแบบอะไรรองข้างล่างฝั่งนี้ แล้วก็หักหักลงให้มันฉีกยาวตลอดแนว แล้วก็ตอนกรีดต้องกรีดดีนะคะ ห้ามฉลับ เพราะว่าถ้าฉลับปุ๊บ ตอนที่เราหักอะกระเบื้องเราจะเบี้ยวเลย แล้วเราก็ต้องมานั่งตัดแต่งใช้คัตเตอร์ตัดแต่ง ซึ่งคัตเตอร์อันเดียวเนี่ยกับแรงเราอะมันไม่ได้สามารถแบบตอบโจทย์ครบทุกอย่างได้ขนาดนั้นนะคะ อืม ในคลิปมันเหมือนจะง่ายนะ แต่จริงๆอะมันยากนะ ต้องใช้แบบความอดทนสูงเลยแหละ ความอดทน ความทะลึ่ง ความบ้า ความอยากรู้ ความอยากลอง ต้องขนมาให้หมด ไม่งั้นปูไม่จบแน่นอน สำหรับผู้หญิงคนเดียวนะ อืม ก็ประมาณนี้ พอปูเสร็จแล้วก็เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยค่ะ ไม่ได้มีอะไรมาก อย่างที่ในคลิปนะคะ ในแผ่นสุดท้ายอ่ะ แนนจะใช้ไขควงปากแบนนะ อืม ค่อยๆงัดเขา เพราะว่าบางทีพอแผ่นสุดท้ายอ่ะ มันจะไม่ได้ลงปุ๊บลงไปเลยอะค่ะ มันจะมีแบบยังไม่เข้าล็อกเท่าไหร่ เราต้องช่วยงัดเขา ถ้าเป็นช่างช่างเขาก็จะใช้เกียงช่วยงัด อันนั้นก็จะง่ายกว่า เพราะอุปกรณ์เขาจะพร้อมกว่าเรานะคะ อืม แล้วก็ มาถึง เรื่องสุดท้าย ก็คือ ซื้อที่ไหน ซื้อที่ไหน แนนซื้อจากในเว็บนะคะ จริงๆตอนแรกอะที่แนนที่แนนดูอะก็คือ สิ่งแรกเลยที่คิดออกก็คือ Shopee Lazada ก็ไป search ใน Shopee Lazada กดใส่ตะกร้าไว้เรียบร้อยแล้วแหละ จะซื้ออยู่แล้ว อืม แต่ทีนี้เอ่อลายไม่ถูกใจ สีไม่ถูกใจ ก็เลย save รูปแล้วไป search ใน Google ก็เลยขึ้นมาเป็นเว็บของ NocNoc อืม NocNoc เนี่ยจะเป็นเว็บ noc noc dot com นะคะ NocNoc จะเป็นเว็บเกี่ยวกับอุปกรณ์ในบ้านอะทุกอย่างเลย ก็เข้าไปนะคะ แนะนำแบบ trick แบบดีมากๆเลย อันนี้คือ ควรซื้อเพราะว่าสมาชิกใหม่อะค่ะ จะได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการซื้อครั้งแรก อืม จากทุกอย่างเลยในในเว็บนี้นะคะ แนนก็เลยได้ซื้อมาในราคาที่ถูก ก็คือจริงๆแล้วของอันเนี้ยที่แนนใช้รุ่นนี้นะคะ มันจะตกประมาณตารางเมตรละประมาณ สามร้อยห้าสิบ แต่พอแนนใช้ส่วนลดแล้วอ่ะ มันตกอยู่ประมาณตารางเมตรละ สามร้อย บาทแค่นั้นเองนะ อืม ก็ลองไปเลือกกันดูค่ะ มีหลายแบบหลายลายหลายโทนสีนะคะ เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีทุกอย่างขายเลยในนั้นน่ะ รวมไปทั้งเฟอร์นิเจอร์ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามีทุกอย่างเลย แต่อีกทางนึงที่อยากแนะนำก็คือทางหน้าเพจ ทางหน้าเพจของเขาที่แนนเข้าไปดูนะคะ ของแบบเจ้าของเลยของของยี่ห้อนี้เลยก็คือเพจชื่อ Double Living นะคะ ไป search ได้ที่หน้าเพจ สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ เพราะว่าเขาอ่ะจะสามเอ่อจะตอบรายละเอียดเราได้ดีนะคะ ว่าพื้นแบบไหนควรใช้อะไรหรือว่าอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามีช่าง ปูให้ ที่แนนเข้าไปดูไม่ได้แพงนะคะ ตารางเมตรละห้าร้อยคือรวมของทุกอย่างแล้วอะคือทั้งตัวกระเบื้อง โฟม ปูรอง ตัวจบ ขอบบัว แล้วก็ยาซิลิโคนให้แบบว่าครบจบทุกอย่างเลย และอีกอย่าง วัสดุอุปกรณ์ของช่างอะค่ะ เขาจะพร้อมกว่าเราอย่างเครื่องตัดอะไรเงี้ย เขาก็จะสามารถตัดได้ง่ายกว่า เอ่อ ตามขอบของกระเบื้องอะมันก็จะแบบเนียนกว่าเรียบกว่า บางทีกลับมาคิดย้อนอีกทีก็เออจ้างช่างก็อาจจะคุ้มกว่านะคะ ลองเข้าไปดู ลองเข้าไปศึกษาดู อืม ว่า จะตัดสินใจเลือกแบบไหนดี ที่แนนลองปูเองพอเห็นในคลิปไง ก็เลยอยากลองดู <laughs> ก็จะได้รู้ว่าลองแล้วก็ก็ควรครั้งเดียวพอนะคะ ก็จะประมาณนี้ อืม ตอบจบครบหมดแล้วเนาะ เอ่อ ถ้าใครอยากลองแบบว่าแรกๆ ไม่ได้แบบ อยากใช้แค่แบบเปลี่ยนห้องให้ดูแบบสวยขึ้นดีขึ้นแบบว่าน่าอยู่ขึ้นอ่ะ เแนนแนะนำให้ใช้เป็นแบบ กระเบื้องยาง ที่เป็นมีกาวในตัวก็ได้นะคะง่ายดีที่แบบลอกลอกแล้วก็แปะเอาอะอืมหาง่ายค่ะมีขายตามไทยวัสดุโฮมโปรก็มีขายแล้วก็ราคาถูกด้วยปูง่ายด้วยตัดง่ายด้วยไม่เจ็บมือด้วยอายุการใช้งานเขาก็ห้าปีเหมือนกันนะก็คืออยู่ได้นานเหมือนกันก็ลองเลือกดูนะคะลองศึกษาหาหาข้อมูลดูว่าอันไหนดีอืม แต่ที่แนนเลือกคลิกล็อกเนี่ยเพราะว่าแนนคิดว่าเผื่ออนาคตอะเราเบื่อหรือว่าเราอยากแบบรื้อไปปูที่อื่นเงี้ยคือมันมันรื้อง่ายแล้วมันก็ไม่ทำให้พื้นบ้านเราเสียก็เลยเลือกเป็นแบบคลิกล็อกแค่นั้นเองนะคะอืมวันนี้ก็มาตอบคำถามให้ครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะหรือว่าถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมตรงไหนก็สามารถทักมาถามแนนได้แนนยินดีตอบให้ต้องบอกก่อนว่าแนนไม่ได้เป็นช่างแนนไม่ได้มีความรู้ทางด้านนี้นะคะที่ทำคลิปไปก็คือด้วยความอยากรู้อยากลองของตัวเองแล้วก็ที่มาตอบคำถามให้ก็คือจากประสบการณ์ตรงเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษด้วยนะคะแล้วก็ ยังจะมีโปร เอ่อโปรเจกต์ต่อไปที่จะทำเกี่ยวกับห้อง เอาไว้ติดตามแล้วกันเนาะว่าแนนจะทำอะไรต่อนะคะยังไงก็รอดูเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ค่ะขอบคุณที่ดูจนจบนะคะแล้วเจอกันจ้ะบ๊ายบาย